อาหารก็จะพร้อมแล้วใกล้พร้อมแล้วจ้า ดูสิจ้าพี่น้องจ้า โอ้โห
Resten.
อาหารพร้อมแล้วนะจ๊ะ อันนี้ฉันเอามานะจ๊ะมาร่วมกับเขา
Är det
อาหารของคนไทยไก่จงไก่จ้อผัดพริกหยวก
Det är välgräddad.
นะจ๊ะ นี่ก็เริ่มแล้วจะเริ่มกันแล้วจ้า อืม อาหารมีแต่น่ากินเนี่ยนี่ปลาลัก นี่ปลาลักนะจ๊ะปลาลัก
Jag tar sked till den nu.
ทุกคนมีความสุขร้องเพลง อาหารพร้อม อาหารพร้อม สลัดพร้อม อ่าเดี๋ยวไปดูโต๊ะก่อนนะจ๊ะ โต๊ะ โอ้โห โต๊ะคนพร้อมหรือยังโต๊ะ โต๊ะคนพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ นั่งกันเต็มโต๊ะเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ เออกำลังตักอาหารกันเนี่ย ครอบครัวใหญ่ โอ้โห เพียบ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 ผลไม้ฉันก็เตรียมมาให้แม่ย่าฉัน เออ อันนี้ไก่เจาะบ้านเราที่เราทอดมานี่นะจ้าพี่น้องจ้า เออ varsågod อันลา บอกว่า varsågod ก็คือ
Vad gör ni nu?
ตักได้เลย เด็กๆก่อนจะให้เด็กๆก่อนนะจ้าหลาน
Kapar ni kön här?
Det här!
สาวหลานชาย
Hallå!
อืม
Barnen sist!
Hallå, ni får gå bak, gå bort!
แต่ละคนหลานสองหลานสาว
Skitgoda.
กินกันเข้าไปมีของกินแซ่บๆ เทศกาลเฮ้า เทศกาลของคนฝรั่ง ธรรมเนียมฝรั่ง เทศกาลคริสต์มาส เดี๋ยวก็จะมีการแลกของขวัญกันแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนครอบครัวเราเด้อ อันว่าโอเคไหมว่าฟรุตฟรุตเหรอ
Jättegoda.
<laughs> หลานชายชอบอาหารไทยด้วยนี่
Är de här starka?
ไหน inte stark någonting
Smaka lite.
Smaka en först อืม
Smaka.
เริ่มตักอาหารกันแล้วนะจ๊ะ เออ เริ่มตักอาหารกันแล้ว อืม
Jag fattar ingenting vad det är.
บรรยากาศก็ชื่นมื่นนะจ๊ะพี่น้อง ครอบครัวมีความสุขรวมตัวกัน นี่ยังมาไม่หมดนะ ขาดอีกหนึ่งครอบครัวแล้วก็ลูกสาวคนโตฉันไม่มา อืม
Nu är det fel ordning.
Är det någon skillnad på laxen eller?
Nej, jag får ta sillen sen.
ครอบครัวตัววุ่น เมื่อถึงวันคริสต์มาสก็เป็นอย่างนี้นะคะ ครอบครัวตัววุ่น
Fan! Jag gick ju precis ut det.
ดูกันหายจัดสัตว์อีกที่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าอาหาร Swedish นี่พวกปลาร้าเด้อปลาร้าปลาร้า Swedish เด้อ เออนี่เนยนู่นมีนาตักใหญ่เลยมีนาเนี่ยสองรอบสามรอบนะมีนานะอ่า อาหารมีนาโอ้โหโอ้โหโอ้โหป๊าด อาหารของมีนานะคะนี่ อืมปลาลักของเราก็มีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ยฟรุตของเรานี่เจ้าเด่นเจ้าดังเลยนะจ๊ะพี่น้องนี่นะกินได้เลยนะจ๊ะ เอามาสมทบกับเขาอาหารไทยนี่แหม นี่ก็มีอู้พี่น้องจ๋านี่อาหารสวีดิชโดยแท้นะจ๊ะพี่น้อง อืมเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีทุกเทศกาลนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอันนี้ พวกนี้ก็ต้องมีทุกเทศกาล ปีใหม่ก็ต้องมีอะไรอย่างน่ะคกก็ต้องมีอืม สวีดิชโดยแท้อาหารสวีดิชโดยแท้จ้ะพี่น้องไปบ่เคยเห็นกระเบิงไปเด้อบ้านเฮาก็กินอีกอย่างหนึ่งเขาก็กินอีกอย่างหนึ่งวัฒนธรรมจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ god jul นะจ๊ะฉันกับแม่ย่าฉันสีเดียวกัน ปุ่น พ่อปู่ฉันก็ยางมาแล้วพ่อปู่ฉันเนี่ย พ่อปู่ฉันก็ยางมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สดใหม่ผลไม้น่ากินเอ้ยพี่น้องจ๋าคอยจัดให้ สามีโอ้โหเฟดิกโอ้โห my god โอ้เฟดิกเฮ้ย ดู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 ผัว ผัวสามีฉันกับน้องสาวเวิร์กตักอาหารกันใหญ่ อือหือ กินกัน มีความสุขกับการกินนะจ๊ะมีความสุขกับการกินนะจ๊ะ มีความสุขกับการกิน มามาเอาทอวีนทินเออเลิศวีนทินเลย
Ta lite glas.
นั่นเพิ่นแก้วเพิ่นแก้วเพิ่นเอ้ยแม่ยาเพิ่นแก้วเพิ่น อ่า เอาแล้วเอาแล้ว
Det är rätt nu.
อันนี้โต๊ะเด็กหน่อยต่างหากนะโต๊ะวัยรุ่นโต๊ะวัยรุ่นอืมโต๊ะวัยรุ่น มายาคอมค่ะลูก มาเร็วลูกมา มาน้องมายาก็จะไปตักอาหารแล้วนะ น้องมายาไปตักอาหารเอามายาอันนี้ไหมเอานี่ไหม
Vart, vart är tallrikarna?
มายา มายาก็ตักน้องมายาก็ตักฮอทดอกนะจ๊ะ เออ น้องมายาน้องมายา เสียงดังในเรื่องของครัวฉัน อันนี้ของข่อยจานข่อยเขาจะเอาอย่าง
Tittar inte.
ข่อยจะเอาสลัดหน่อยหนึ่ง
Du tittar inte. Du bara hej.
แล้วก็
Försök inte fuska.
กุ้งจะตักกุ้งไป เอาสักตัวหนึ่งพอแล้วแต่กุ้งกินหลาย
Oj, oj, oj.
ครบรอบแล้วนะคะครบคนแล้วค่ะเนี่ยนั่งกัน กินกันอย่างมีความสุขสนุกสนานครอบครัวใหญ่ ส่วนของข่อยจะตักตักแล้วเด้อโอ้เนี่ยดูปลาร้าสวีเดนนี่เป็นยังไง ตักมาเออก็ต้องกินกับสลัดเนาะ เออปลาร้าสวีเดน พี่น้องจ๋าเออตักออกมา นี่ปลาร้าสวีเดนเป็นสินะ กินได้บ่ได้ขอกินไปก่อน ยังบุสอดอยู่มาสิบปีก็ ต้องหัดกินแน่ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า กินแต่อาหารบ้านเฮาหลายเขาก็สิอืม ซอสหยังก็ใส่ให้มันเบิดอืมใส่ทุกซอส ใช้ทุกซอส เสร็จแล้วนี่ขนมปังเนี่ย ขนมปังต้องเอากินเด้อแซ่บเด้อขนมปัง แม่ย่าเป็นคนเฮ็ดเองนะขนมปังอันนี้ เบิ่งมีทั้งสองถุงสำรอง ฮอทดอกเขากินแน่ ที่นี่ข่อยก็จะมาเอาปลาลักทรงเครื่อง ทรงเครื่องสักแผ่นหนึ่งนะโอ้ติดกันหลาย อ่ะตักมาได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาที่นี่ข่อยสิไปเอาอาหารข่อยแล้วมีพริกนะ นี่มีพริก อันนี้ นี่จ้า อ่าเออ อร่อย <laughs> นี่จ้าถ้ากินกับบักพริกมันถึงจะอยู่ได้จ้ะพี่น้องบักพริกข่อย นี่ต้องอ๋อจังสี่จะต้องสี พริกย่างของข่อย พริกผัดน้ำมันแซ่บๆหลายๆชิ้นเลย จะได้ตัดเลี่ยน อืม ไปไปไปเฮา ยกไปกินกับพี่น้อง ยกไปกิน อืม
trettonde januari.
ยกไปกินจูนบูธ
Ja, det är fredag. Tror det.
Är det för att, Maja, är det för att
น้องจ้าอืม
Mm.
อืม
Vill du ha ett ägg här? Varför är du på dig?
Ja, men jag tänkte nu när man sitter vid
ไม่อยากให้เอกอะขอบคุณค่ะซักทุก
Man umgås, annars är lurarna på hela tiden och säger inget.
ไข่ อืมไข่ก็มีไข่เอก
Jag måste sätta på mina progressiva glasögon här så jag ser vad jag äter.
โอ้เขาจะกินหมดบอ
Måste du ha dem på näsan?
Ja, men det är därför de är progressiva ju.
Men ursäkta,
น้องจ๋า
ta upp dem istället.
Men då ser jag inte dig sen ju.
กินอะไรก็อร่อยกินกับครอบครัว
Jag kommer aldrig klara ett ägg tror jag.
Alla ätit ägg.
Va?
เรากินอย่างนี้มันเป็นสิบสิบปีแล้วจ้ะ กินอะไรก็อร่อยกินกับครอบครัวเนาะพี่น้องจ๋าอืม กินอะไรก็อร่อย ถ้ากินกับครอบครัวที่เรารักแล้วเขาก็รักเราเนาะเอ็นว่าเนาะ
Men Jansson var god.
อาหารก่อน
Bästa i början utav året också. Det var god.
ลูกหลานเต็มไปหมด
När man kommer in i det.
ตักคนละหลายหลายรอบ
Man inte tar det ytterst bara.
ในครัวมาภาพบรรยากาศครอบครัวสวีเดนครอบครัวครอบครัวใหญ่ ปีนี้เขาให้เราถ่ายเต็มที่
Det var en kock.
ความสุขก็คือกินกับครอบครัวเนี่ยจ้ะพี่น้อง มากกกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคนต่างแดนเนี่ย อืม อืม
Det var en ny modell, champagne julöl.
ไม่ได้พริกหยวกตายแท้
Var den här grönkålssalladen från Bingolotto igår eller? Han gjorde väl någon
กินไปคุยกันไปตามภาษาครอบครัวใหญ่
Det där är,
แซลมอน
det så Emma hade gjort.
Har Emma gjort det där?
Apelsin.
Nej, men de gjorde ju på Bingolotto.
Jaha, nej, jag tittar inte på Bingolotto. Jag tittar på Skansen. Jag orkar inte se den här Bingolotto. Nej, men det är han den där, vad heter han?
อาหารเขาอร่อยนะ แต่ว่าไม่เผ็ดแค่นั้นแหละ
Jo, på struten. Jag kollar ju.
เราก็เอาของของเผ็ดมา
Grönkål i morse.
Han hade ju gjort en likadan med så här grönkål och
Det är så jävla gapigt och skrikigt det där så man orkar inte se.
Det som är här. Grönkålen.
Jag orkar ta lite mer.
อืมอร่อยแซ่บ
Man kan ju förvälla den lite.
มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะ
Men, men man kan ju köra den i ugnen också. Det blir så här krispigt som chips ungefär.
ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยกันพี่น้อง
Grönkål Eriksson i morse på T V.
Merry Christmas god jul สุขสันต์วันคริสต์มาส
Men på morgonen.
ตามภาษาครอบครัวต่างแดน
Så du tittar på
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้ะ
Det är ingen som tittar på den lilla killen i morse så duktig. Och rimma.
ขอลาไปก่อนด้วยพี่น้องจ้ะ
tjugo minuter, sen har jag ledsnat.
Ja, lillgammal.
แซ่บจ้าพี่น้อง
Jag Sara gick och la sig tidigt.
ขอบ๊ายบาย
Jag presentera böcker ibland också, men gud att han kan. Jag kan inte rimma
เจอกันคลิปหน้าจ้ะ
Ja, vi var imponerade av en eh, liga.
God jul.
Han förser sig.
Pappa hej då สิ pappa hej då.
Ja.
God jul, hej då. บ๊ายบาย Mamma hej då ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มามามา god jul ไปแล้วบายบายไปแล้ว แต่ว่าฉันกดกดผิดบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ